สบายดีพี่น้องสบายดีวัสุข,ขคุคนนะจ๊ะสบายดีทุกคนและท่านผู้ชมที่หักแพงเด้อยินดีต้อนรับเข่าสู่ซองเบาไก่เนาะพี่น้องแม่และพี่น้องอ่าตอนนี้ไก่ก็กำลังสิมาบ,บ้านเนาะอ่าบริการส่งของให้ลูกค้าเนาะมีสเปเซอร์ไพรส์ลูกค้าพี่น้องนี่ใช้คล้องใช่เลยเด็กพี่น้องโคงมั้งไงเติมอยู่ <c oughs> ขอบค<ภ>น,าน่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางเมืองนอกเนาะที่อ,อ,อุดหนุนหลานเราเรือ่องเนาะแล้วการคนที่เข้าไปเไฟถึงก,ก็ได้เสื้อผ้านองแล้วก,<แ>ไก็ได้เกิบนองได้เกิบไสเนาะเครื่องทั้งหมดนี่ก็ประมาณเพิน่นซื้อซอยกันสี่พันกว่าบาทสี่พันกว่าบาทที่นอกสี 4, ่พันหากาแถมเครื่องให้เพิ่นอีกตัวนึงแถมยังไง แคมส่งบอกแมส่งต้นหนึ่ถ้าใดรอยากบึงคลิปรายละเอียดเนาะราคาแล้วว่าซื้อยาเนาะก็ไปบึงอยู่ช่องดาวเรื่องนะพี่น้องดาวเรื่องเซาเ,าเาล่าเพราะว่าเพิ่นต้อนจัดเครื่องนะอยู่ช่องดาวเรื่องเนาะแต่เพราะว่าไก่นะมาบ้านมืมอเช้านี่แต่ตอนนี้ไก่นะชิอ้ําเรื่องไปส่งลูกค้าตอนนี้ส่งลูกค้าสว่าลูกค้าอยู่ทบ้านาละโมงล่ะพี่น,อน้านาองแม่ละลูกค้าใน่บ้านละโมงหละแต่แต่ลูกค้ายังมูฮูโตอกะ เพราะว่าผู้ใหญ่ทางกันเมืงองเนาะผลผนสะพ้ายเนาะพี่น,นอ้นองก็ขอบคุณหลายๆเดอ้อแล้วขอบใจหลายๆเดอ้อท่านผู้ใหญ่เดอ้อขอให้ขอบขอบคุณหลายๆเด้อเออื้ยเดอ้เอท่านผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณหลายๆขอให้เอื้อยแล้วก็ผู้ใหญ่เนาะใจดีเนี่ยเอ่อจงมีสุขภาพแข็งแรงรลำรวยเงินทองมั่น啊แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็อยู่ดีแห้งเดอ้อและที่สำคัญเนาะ กบ,บลูม่านส้มทุกทฐานเนาะที่คอยหายวังใจพวกเฮาที่คอยสนับสนุนเฮาด้านอคอมเมนต์แล้วเบิ่งโฆษณาเฮาเนาะเบิ่งคลิปเฮ<ข>าบีเยอนมากกัคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเฮาก็สิเปลี่ยน,ใ,นใหม่ฮะนะคัอพี่น้องบ่รักบ่ได้ก็เฮาก็สิเฮ็ดให้ใหม่เนาะตอนนี้ห้องมัอยู่ในระหว่างทางพี่น้องมาจอดรถอันเว้าก่อนเพราะว่า ขั้นขับขี่รถไปนั่มนี่มันสีบริ้งยินเสียงรถมันสีเสียงลมมันสีดังแล้วก็รคนทางก็สีเปื่อนพอคนตกนั่มมือนี้ก็ที่จอดรถว่านะอากาศมันก็ดีแน่พอมันคั่มเลยแล้วเฮ้ยพุ่งเครื่งเลยแล้ยเนาะมันก็มืดเลยพี่น้องเฮ้ยตาเ็นส็มืดเลยตาเ็นกำลังตกพี่น้องเราพี่น้องติดตามตอนต่อไปปะเส้นทางยาวพี่น้องกำลังออกจากน่องโนเคียนพี่น้องนี่ เด็กยองใกล้เติบอยู่น้อยเนาะกาก่พี่น้องเียตอนค่ำพี่น้องเอ้ยเบิ่งงัววยกบาหายจมพี่น้องก็จะม้วป่วยมากๆแต่หลังจะกม้่นป่วยอ็จะออกไปอ๋พี่น้องเอ้ยก็จะออกปอีด้นยังมีงัวมีป่วยเหเบ้วยนสิพังเลยได้วยบานเราดอกโบมี่ออ้เ้ยีจะงัวบอออ่าทางพี่น้องเอ้ยสิบห้าเนีกับพ่อญากับพ่อกระเทินนะเฮ้ยท้งหนาวเฮ้ยจะจะโมเห็นกับพไปได้ เจ้าหลมไหนเจ้าก็ย่อให้พี่น้องอ่ะพี่น้องแตกตื่นพี่น้องจะตกใจ่ายทางไงอือสาว่าอ่ะบ่บรรจัยตัวเองพี่น้องกบอกเลยพี่น้องทางพี่น้องเฮ้ย่าพาลมได้เฮ้ยค่อยได้ที่รักฉันกลัวนะที่รัก Các anh cả lâm bạn không cái mà đại nó Xin tục chay Xin tục chay Tục chay lại vì <laughs> nó lâm bạc bạn nó สูบเนาะบางคนก็เอ้ยอยู่ต่อไปอยู่ต่อไปก็แบบมันมันก็อึดอัดพี่น้องไปจักมื้อมันก็ต้องไปนี่ฮะนเอ้ยเนาะแถามมันยังมีแบบความหักกันอยู่มันก็สิคงอยู่นั่นนี่แหละพี่น้องคงอยู่ต่อไปนั่นนี่แหละก็คือบางคนถามเนาะอันเม็นเพราะอันตั้งน้อยก็เลิกกันนั่นนี่ฮะเนะเอ้ยเนาะแต่เฮ้ากันเนื่อง ก็เหาก็ตอบก็ได้อีกนะครับเกาะหามไปยังบัวหูหันเลาวเหรอเนาะเรื่องไม่แล้วเรื่องคือบ่เลิกองเรื่องของพันในหูเนาะเรื่องกะยังเบาก็ได้อีกนะกะรอถ้าเบิ่งไปนดำกันนี่เนาะเอ้เนาะเขาก็ยังอยู่นดำกันอีกโดนอยู่ว่าอันนี่เนาะถ้าเบิ่งนะเขาก็ยังอยู่นดำกันอีกโดนอยู่กะเขาคอยเติมเต็มความ เขาใจกันเรื่อยๆเลยพี่น้องจะอยู่ต้องกันเลยผู้หนึ่งใจเย็นคู้นึงคู้นึงใจหอนคู้นึงก็ต้องเย็นน้องเอ้ยเครียดกันโดนผัดหนาที่การงานอีกเอาให้เนาะมันกับเรียดโดนก็ได้ดอกยวน้องเอ้ยมันมันมีหลายปัจจัย่นะสิมานั่งเครียนอ่างงอเด็กหน่อยมันก็บ่ได้เฮากับอายุเลยเธอคนเดี๋พี่น้องเอ้ยก็ต้องอดต้องสู้กันไปอะไรนะใดกันแนวใดมันสีรอดมันฉี่านไปด้เอาไงเนาะแนวใดมันสี ได้มาทีมี่มือหตอนน่ะโำการคณะเข้ากันเป็นเพ่นกนเข้ากันเริ่มรไม่เห็นะเฮ้ยเพื่อมันสชเจอก็เพื่อเีรเจอเพื่อขใจกันมันยากนะเยเพื่อนใช้เข่าใจแล้วก็เพื่อ 那我。 พอพันอยู่บนอ่ะอาโอเคใช่เียมาหอดแล้วพี่น้องสวัสดีอยู่พอดีสวัสดีพี่น้องปู่เว้ยไปส่องนั่งป่อก่อนพี่น้องโอเคเอาล้วปูมันจะิ่งหนาเจ้าหมเออยังิ่งหนางามเด้อพี่น้อง มีของมาเซาไพมีผู้ใหนะญ่ใจดีทางมองนอกไอ,อ้มาเซาไพเจ้าหนุมอันด็บเฉพาะเาไพวิ่งบระเบิดม <laughs> ั้ยจ๊ระเบิด <laughs> นี่เชิิแลนดปุ๊บได้ไหมเออระเบิดเรื่อนั้นนะ <laughs> <laughs> โอ้โอยผูหมาดก็ดีผัดดีนะแล้วยากเบิ่งกันราคาร่าหรือวา่ายังกัดเาไปเบิ่งองดาวเรืองนะพี่หลังเด้อมีอีองหนึ่ง ส่วนตอนจัดอันช่องเราเรื่องคนจัดโอ้ยหขูดเน้นแท่เราเรื่องเลยเออพี่สิ่งเหลือมีข้อไม่เถ่ายน้ำได้ค่ะมีข้อยังเงินนดิ่ตรานี้ยู่ยังเงินไหมใช่รูมเงินบ่อยเนะบอร์นู้นได้อยู่เบาคันบ่ได้เลยเอาไปเปเลี่ยนเข้าเสือไม่ส่งุัแนแม่ ดีทั <t eg ued gardens> ้งนั้นจ <os> ู่ล้มรัวแล้วนะโบโบล้มนี่เอาไปเปลี่ยนเข่าหูหัซ้ำได้คะโคเ็นีงานป้ายเอามาหอดเื่อไหนออซ้ำหลอตเยสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสื่อนอะลองมึงตัวหนึ่งไม่ได้เข้าเอาไปเปลี่ยนได้ายเนาะงเสือเปือกอยันเสือเปะ้่ เาได้โ่ได้ก็เอาไปเปลี่ยนวงงบนี้สี่พันายไปเนี่ยถือใหม่อจบุ๋จะได้พอดีบพอดีบูสัอสีน่อยเลยเลยเ้ยคือสีน่อยอยห้กระเบิงจะไห้ยงกระเบิงแล้วเนี่ยเอเาเห็นแต่ทางล่างคิดว่าซ้ำโผพามอย่างนี้จะเอาไปเปลี่ยนก็ได้มนขึ้นมากเอาให้่เพิ่นก็ได้มันมีหดเบอร์สี่ิผู้สมั่เรื่องงอนดีๆงา บได้ะไปเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนไ้มันมีอยู่ตัวใหญ่กะบไดไดลูกหวาอู้ยันหน่อยมาล้เอีไดนะไดชงค้าสารสองตัวอะไนะออร์ตวน้คือสีได้อยู่เป็นหัวยงไดคันเด้นอย่างนี้ต้องพีคโคทงเย้ะพอจะพูมาโค้งงนะส่มาโคทงนง

หลายอย่างโหมดหรอนอไอหรอนอไปเปลี่ยนขาดกุ้งแล้วเดินหนีเบอร์หนึ่งเตือนเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเมื่อไรครเปลี่ยนเมื่อไรเหระจงไปจะส่งสำงักตู้นะกับอันเสือไม่เถานะเสือกับเสือยังเงิ่งเสือยังเงิ่งแม่แม่ได้ยังเสือยังเงิ้งส่งยีนนี่ได้ไ่ะส่งก็ไม่ได้เด้อสามหกสามหกลงตัวใส่เบอร์ยังสี่สิบกว่าสี่สิบหุ่นแหละ ก็เจียนเอาเดี๋ยวไรอะไรเงินใหม่อีกก็เจียนเอาเกือได้ได้หรอเกือบนะล้อมือก้อนเฮาบุกจักดใช่ป้ะลุ่มเลยเกือบนะเกือบนะก็ซืได้อยู่เกือบได้อยู่เกือบได้ในกิ๋ส่งเพื่อนนะคือื้ได้อยู่ของสุดพูนิ่นะอันท้องเงี้ยเงื่อนนี้ ว้ะส oh, ่งมาซีโ huh. ต uh ้เสืออหารโต้เราได้วนแล้วเนี่ยนะได้วล้นยังไงนได้วนแลวนนะได้ว้นเนาะแม่ได้เพ่นวุ้นได้เรา อะไรแเราเลยส่งซองตัวางกลเออเนี่ยที่เดามาหายตัวใหญ่ๆนี่อยู่ตัวใหญ่ได้เขามาหายเมื่อไหร่เขามาไหนเว้ยของเงี้ไหนไปเนาะเรื่งแถมตัวหนึ่งเพิ่แทมตัวใดบ่ส่งขาสานเอาไว้ห้ลูกชายนุ่งบ่เนอะไรวะต้นเี้เสือต้นี่ลลมหมล้มลมกับไรนุ่ปยเาอะบกนุงปอยัสลกบ สิทธิท่องตัวนี้ปีนปีนในซองด่านในคะท้งในมันปีนออกก็ได้ฮเป็นซีดำก็ได้ลงซองด่านก็ได้่หแต่ว่าเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็มีเสือนะอันมันมันจะมีใหญ่กว่านี้อีกเขายอดใหญ่โพดเขาเลยเอาสำนีแต่ยูเส้น่หน่่เว้นอก็เเปลนแล้ตัวใหญ่กว่านี้ ข้าจะต้องโชคข้าจะต้องโชกอันมีตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลยมีอยู่เออโอ้ยนีตัวใหญ่พอว่าเฮาเฮาหนุ่งเฮาหนุ่งปล่อยเอาก็ได้เสืออันนี้ยเาหยิบมันคุ้งๆ่อแล้วหวันนี้รอเลยเด้ออันนี้เด้อนี่ดเออเออเงี้ คือได้นหวานะโอได้แล้วสานีนะได้เล้วได้ใหญ่รงอันนี้ตอนนี้เรือวไให่กว่านี้อ๋อให้วใหญ่กว่านี้เใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้หางเขาได้แล้วสานีใหญ่รงสิเป็นลงพวงเนเพราะว่าเขานงปล่อยก็ได้ใ่ไหงไเปลี่ยนได้เได้เลยเอาไว้ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน บอกอันเฮ้ยตัวตัวนึ่งพะนุ่งกินอิติงได้อยู่ได้คือบอกวไว้จัตัวนึงบอกมันอันสิมีตัวหนึ่งใหญ่ใส่แสันนะนี่เด็นตัวหนุ่มกิอันสีข้านี่ได้เฮ้ยนี่นี่เขด้หมใหญ่มันสิมีตัวหนึ่งเรหไงก็งเออนี่่ไปอตัวนีาพ่จตัวหนุ่ิงเขาจที่คือนบเขาเาไข่หนุ่มไปก้างนี่อ่

คันก่ไดกะเอาเอาไปเปลี่ยนใช่ไหาเบารไกเลยเจาะท่อทองค่าทออคาทออ้ยาดยาดไปค่าใช้วคาของคาท่อใหญ่เลยขนงาไห้เพื่นล้อมึงนู้นเฮ้ยเขดนงาอะไรให้เพื่อนล้อมึงนู้นนะเี้ย ยาเขาจะมาคลายนดิอยากให้่นโหลดจะมาชิล่งดูบ่อหาลอยโอ้ชิลงจำได้ากให้ทองแล้วลงอาเี่ยวเบาน่อยได้รเ่าเบอยู่บ่อ่าีมันแหนือลองเบิ้งเลยพักเสือผาใส่กันยากรมลุ่นใหญ่ชุดมีาดน้ำท้อง มีอยู่ค่ะแล้วนบหาโบหักคักเห็นแต่ทางล่างบุได้เห็นทางหนาได้เบิ่งทางล่างคือนสีได้เนาะสีเววอีกกระบอกว่าเออท่องง่ายกันใช่ไมเพื่อนมาในไปเ้วกาใ่ากัสื่อเอ่อโอ้ยเฮ้ยาได้น้อยั่เอาบอพิเศษเ่สเก่าเูอันมันมันมีอยู่ตัวใหญ่นะงามทำนี่ไหะเด้หเอมา มาแบบเก่าอ no ีกแล้วไฮเมื่อต้นงสอมสตนี่ดูเงใหญ่หกต่กโนะเนาะนอยกันลงหน่อกันเลยมาหาตู้เนาะหน่สิอกตุ้งงีเจนะหน่อยอันนี้อันสามหกน่อยนหนอยกูคือสี่สี่ตแหละ อันแต่ว่าเบอร์40ก็มีส่งอันนี้นะต้องประมาณเบอร์40นะญ่าพ่อคันอันสร้างแวได้ยูนิอรอึดเอไันเครื่อง้าเรื่อยเมไนะข้าเรื่อยยี่สิงไหนอ่าอันหันใคำวัฒนาลุงหันซอยคำันติมาเป็นพวกอันช้เงินก็มีประมาณหัวนี่เละ นี่คนคือลายเนาะนนบุกอันนี้หล้มเนาะเบิ่งดยเบอร์ยังโคเาสามสามกสอันนี้หอดสี่สิบ่ล่อส่งอันี้เดี๋ยวเาจะไปเปลี่ยนใหม่เด้ออกนอุดมท่ดูลคองเนาะง่ายดก คือบุรองมึงสะถักผูซัำเพิ่นนี่เข้านุ่งได้อยู่ได้ข้าจอมาลองอยู่ห่างกะลองเบิ่งเพราะว่าเข้านุ่งเข้าเขาประเอาขึวขืนทอทองเด้เข้านุ่งงานรุ่มลงใหม่โอ้โข้ามไปชิวล้มเลยเขานะ ก so ินอะไรกัคือเก่าโอ้ยะนเียกนไม่วกิะในเมียกัคือกันอีกไปอยู่มองเงนที่มันเจริญ่งมาจากอ้วนโอ้่ได้เล้วพอเอาเอาประมาณส่เอาใหญ่ใไวเลยเอาใหญ่ใหญ่ไว้หญ่ใไ้เลยข้นมาแล้วกันอ่าเนานิ้บแพทธรรมดาก็มีขรยากหน่อเดียวเอาเป็นแพธรรมดามาห้เบอร์สี แม่ล่ะแห้งเตือกอีแดนคองมีคลองมีคลองงานบ้านมีคลองมีหอมีคลองแบบมีคลองกิน้ะนี่ห่านทรงจงหวัดเซ่ก็ส่งส่งเจียงจันก็สทงเลยเอไมีคลองแท้คลองงานไทยองไชอัะมีอยู่มีหอดเบอร์สี่สิบสองถูเลยเอามาดีเลยแะ่เ้สมยีนจะเอาเบอร์ใหญ่สุดมาเล่าได้นุ่มวะแม่ไม่เป็น่านนุ่ม จะว่าเอามาให้ลองเบื้องเหว่ะฮ่าฮ่าื่าฮ่าฮ่าไปหล่อห้าในปักสองกับยังนึงไปหนุ่มไรพอโตก็กระจอกหมีเบิ้ลไ่สุนี่ก็จะบ่ออันมีแต่มือหนาอยากได้นะสร้างสร้างพิเศษก็ได้อันโทรสร้างก่อนประมาณสองสามหมื่นนี่ก็ได้ละโทรหาใก็ได้ไปทามหาแถวบัดโทรหาไก่ก็ได้มันอันเดี๋ยวเดี๋ยวทรงผูกให้เบิ้งมากหมักตัวได้ก็ติ๊กเอาหนะนี่ก็ได้ เรืองนะมันไม่ใช่เสือม่ใช่เสือของของธรรมดาแล้วอย่างหนมเปยังไงใส่เน้ี่ยได้หุ้นตูวได้สาวันหนึ่งเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเดือนหนึ่งบ่อันเอาไว้โลดมีแต่ข่อยข่อยสีดุนจังไรเป็นเงินก็ได้เพราะว่าอันไปเปลี่ยนอันบางเถอก็จะเอารุ่นตัวอันนั้นนะมันกับราคามันก็คือกันเด้์เช่ยวรุ่นแบบตัวมันใส่ได้ะเดี๋ยวอันเมื่อสีไล่ใส่ต่างหางเจ้ากันขอบคุณท่รับขอบเลยนะ เอาขอบวงมาผสมน้ำเลือตอนน้มันตัวใหญ่ไงอันกับกับเสือข้อไปเพิ่อนุ่งนี่ก็มีอยู่นี่ข้อเลยเงาเลยเหงาเลยพี่น้องเลยเอาเลยพี่น้องเลยย่อมขอกันเอยย่อมมีน้องกับสบายดีใจลายเดิมร้านสาวร้านสาวใหม่แม่ขอบใจอันใหญ่ใหญ่ท้านคุณละลูกไหมเจ้าปานปุ้ใหญ่มีบุญนเไรแม่ ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีผู้หล็กทางเมน่องผู้หลเมย์เอ้ยขอบใจละลายได้แม่เด้อเอากลับสบายดีสสวัดี